ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ กับทุกบทเพลง
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
และความสนุกเหล่านี้จะส่งให้คุณถึงหน้าจอ รายการร้องเพลงที่ดุเดือดที่สุดในวินาทีนี้ และในวันนี้น้องแก้มต้องพบกับคุณบิ๊กดีเจราศิลปินคนที่ สิบห้า
เพลงนี้ก็ฟังบ่อยค่ะ ที่โรงเรียนเปิดแทบทุกวันเลยค่ะ
แต่เคยร้องไหมเคยร้องไหมแก้มเคยร้องไหม
ไม่เคยร้องค่ะ เคยแต่ฟังค่ะ
จะได้ไปต่อหรือต้องกลับบ้านไปเอาใจช่วยเธอกันครับ
บิ๊กครับเป็นศิลปินคนที่สิบห้าแล้วอ่าวันนี้ได้มาร้อง featuring กับนักร้องจากทางบ้านด้วยเอางี้เวลาไปโชว์เนี่ยเคยร้องเพลงกับใครไหม
ครับผม มีครับมีครับ
มีบ้างเป็นคนธรรมดา
ครับมีบ้าง เออก็บางทีก็เขาอยากขึ้นมาร้องก็ให้เขาขึ้นมาแจมได้
อ๋อขึ้นมาแจม เดี๋ยวถามแก้มเคยฟัง
เคยฟังค่ะ
รู้เลยว่าดังแน่นอนแต่ไม่เคยร้องเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่ายากไหมเพลงนี้เอา
หนูว่ายากยากนะคะ ด้วยส่วนของเพลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ มี
อืม
โยนบ้างอะไรบ้างมันก็เลยร้องไม่ได้ร้องเหมือนเพลงปกติทั่วไป
อืม อ่ะถามกาแล็กซี่เพลงนี้สิ่ง
ครับผม
ถ้าบิ๊กจะต้องแนะนำน้องแก้มจะต้องเป็นยังไงเพลงนี้
เอ่อถ้าเพลงนี้นะครับคือด้วยตัวเนื้อเนื้อเพลงมันมีเยอะฮะ
อืม
มันก็จะอยู่ที่ timing แต่ว่าผมไม่อยากให้มันมันเป็นแบบที่มันควรจะเป็นฮะ
อืม
มันควรจะเป็นตามธรรมชาติมากกว่าครับถ้าร้องก็เป็นแบบที่ตัวเราต้องการแต่มันยังอยู่ในยังมันยังดีอยู่นึกออกไหมฮะ
อ๋อ อืม
ร้องให้เป็นตัวเราแต่ว่าก็ยังดีอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
เอ่อผมขอถามคนทั้งประเทศเลยฮะ
ครับ
พวกเราจะเข้าใจไหมฮะ
ก็เข้าใจไหมพี่
พี่เข้าใจเดี๋ยวพี่แปลให้อย่างนี้พี่คือบิ๊กเขาบอกว่าเพลงเนี่ยมันมีส่วนของมันอยู่แล้วแต่
โอเค
ใช่
บิ๊กเขาบอกว่าไม่อยากให้น้องแก้มไปโฟกัสตรงนั้นมาก
อ่า
ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในอยู่ในกรอบของมัน
อ่า
คือเป็นธรรมชาติแต่ก็อยู่ในในส่วนที่มันควรจะเป็นคือไม่ออกจากนอกเนี้ยพี่เข้าใจป่ะอย่างนี้ถูกป่ะคือเอาง่ายๆคุณผู้ชมไม่เห็นรูป
คือเดี๋ยว สิ
ครับพี่
คือถ้าพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่อย่าพูดดีกว่า
ถ้าเพลงนี้เหมือนเดิมเลยถ้าไม่มั่นใจเนื้อมันเยอะอยู่แล้วพี่บิ๊กก็บอกสามารถขอดูเนื้อเพลงจากทางรายการได้แต่จะต้องแลกมากับการถูกหักคะแนนหนึ่งคะแนนครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะดูหรือไม่ดูครับ เลือก
ไม่ดูค่ะ
ไม่ดูครับ เราไม่ดูบิ๊กดูไหม
ดูดู
เอ้ย เขาน่ารักมากบิ๊กน่ารักมากเลยเอาละฮะไม่ดูนะฮะนี่คือศิลปินคนที่สิบห้าคุณบิ๊กดีเจอราร์ดกับเพลงนี้ครับกาเล็กซี่ครับเชิญครับ
ลงจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลอยู่เพียงลำพังที่ในวันหนึ่งมีคนคนหนึ่งบังเอิญมาลอยร่วมทางคือเธอที่รัก คือเธอคนนี้
ลงจักรวาลขึ้นขี่ดาวหางแค่เธอและฉันไม่ต้องคำนึงไม่มีเหตุผลต้องกลัวอะไรมั่นใจในฉันอบกอดเธอไว้ไม่ให้มีภัยให้มีแค่เพียงรอยยิ้มมันสุขแสนเพลิดเพลินใจ
ที่เธอพรุ่งนี้ความฝันต้องดับสลายมันพังทลายกลายเป็นความจริงแค่เพียงจะลืมตามันคงมาลายกลายเป็นความจริงไปอยู่ดีที่เกิดความรักในครั้งนี้เป็นเพียงแค่รักที่อยู่มา
ฉันคงเศร้าเมื่อฉันไม่มีความหมายหากตอนสุดท้ายมันยังไม่สายถ้าได้เธอขึ้นมาอย่ามาใจร้ายและทิ้งฉันไว้อยู่ตรงนี้เพราะว่าความรักที่ฉันมีจะไปจบเมื่อยามเธอลืมตา
อยากให้เธอนั้นได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉันอยู่ด้วยกันในราชวังของเรา จะมีเพียงแค่วันของเรา
ที่รักยามเธอนอนหลับไหล ไม่มีฉันเราจะนอนหลับไหม นอนด้วยกันมันจะดีกว่าไหม Come with me to a galaxy Galaxy
ฉันอาจจะเป็นภาพจำลองของคนที่เธอนั้นไม่ตาหรืออาจจะเป็นภาพลวงที่ไม่ได้ตั้งใจสร้างมาแต่ฉันเกิดขึ้นแล้วที่รัก และฉันจะมาทุกครั้งที่เธอหลับตา
เราโอบกอดกันท่ามกลางแสงดอกไม้ไฟจูบปากกันบนปากปล่องภูเขาไฟนอนลูบไล้กลางพายุทะเลทรายมันเป็นฝันของเธอจะทำอะไรก็ตามใจ
เธอบอกว่ามีความสุขอย่างที่ไม่เคยได้จากใครเธอหากเธอตื่นจากฝันอยากเห็นฉันนอนอยู่ถัดไปฉันโคตรอยากอยู่ตรงนั้นเลยที่รัก แต่หน้าฉันเธอยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปแล้วเมื่อแดดส่องฟ้าเมื่อเธอตื่นจากหลับไหลได้โปรดอย่าพยายามนึกว่าฉันนั้นเป็นใครเพื่อเธอจะได้ไม่หาใครมาแทนที่ฉันเพื่อเธอจะได้ตั้งแต่เราเจอกับฉันในฝัน
แค่อยากให้เธอนั้นได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันในราชวังของเรา จะมีเพียงแค่วันของเรา
ที่รักยามฉันนอนหลับไหล ไม่มีฉันแล้วจะนอนหลับไหม นอนด้วยกันมันจะดีกว่าไหม Come with me to a galaxy.
อยากให้เธอนั้นได้นอนหลับฝันจินตนาการว่ามีเธอกับฉันอยู่ด้วยกันในราชวังของเราจะมีเพียงแค่วันของเราโอ้
ที่รักยามฉันนอนหลับไหล
ที่รักอยากจะนอนหลับไหล
ไม่มีฉันแล้วจะนอนหลับไหม
ไม่มีฉันแล้วจะนอนหลับไหม นอนด้วยกันมันจะดีกว่าไหม Come with me to a galaxy.
และนี่คือคุณบิ๊กดีเจรา เป็นไง คุณผู้ชมเอาจริงเคยเห็นศิลปินคนไหนมาร้องเพลงนะ คือเข้าใจป่ะ
เป็นศิลปินคนเดียวที่ว่าร้องแล้วแมงวันไม่เกาะ
สะบัดตลอดใช่ไหม
สะบัดตลอดไง
คือ feeling เขาดีมากโอ้โหคุณผู้ชมว่าไม่น่าเชื่อเป็นไงคือเราฟังเพลง
ใช่
Galaxy ของพี่บิ๊กเขามานาน
ค่ะ
วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เขินค่ะ ตื่นเต้นมากที่ต้องมาร้องคู่กันเนี่ยค่ะ
นี่อย่างนี้เขินเขาอีกเหรอเนี่ยเอาจริง ยังเขินเขาอีกเหรอ
โอ้ยไม่ต้องเขินแล้วอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
เป็น
เพราะว่าติดตามผลงานเขามาตลอดตั้งแต่ประกวดรายการ X Factor ค่ะ
อืมพี่ก็ติดตามพี่บิ๊กเขาเหมือนกันจะตามตำรวจไปจับเขาดูว่า
ใช่
ใครจะแต่งเพลง Galaxy ได้เอาจริงๆถ้า feeling คือคุณผู้ชมดูฟังจากเนื้อเพลงโอ้โหมันล่องลอยจริง
ผมดูเนื้อเพลงการแต่งเพลงนี้
ครับ
เพลงนี้มันมีความสุขมากกับตรงที่ว่าอยู่ด้วยกันในราชวังของเราโหมันดูมันยิ่งใหญ่มากเลย
อืม ยิ่งใหญ่ครับ
แต่สุดท้ายเวลาที่จะมีอะไรกันไหม เราจะโอบกอดกันท่ามกลางแสงดอกไม้ไฟที่ปิ้วปิ้วปิ้ว และสุดท้ายไปนอนลูบไล้ท่ามกลางพายุทะเลทราย มันไม่พอนะสุดสุดท้ายคืออะไรเปล่า จูบปากกันบน ปากปล่องภูเขาไฟ
มันเป็นความฝันในพี่เท่ง
เออเป็นความฝันเป็นจินตนาการของเขา
จินตนาการทุกอย่างมันเพ้อฝันไปได้ไงมันมันเป็นเพลงได้
ครับ อ่า
ผมฟังเพลงก็รู้สึกว่ามันก็มี ร่องรอยดีอะ ครับร่องรอยนะฮะต้องอยู่ในห้องคนเดียวอย่างเงี้ย
โอเคบิ๊กครับ เป็นยังไงบ้าง
ครับเอ่อเรื่องของโน้ตแม่นดีครับชอบครับแต่แต่ผมว่าบางทีมันไม่ต้องแม่นเกินไปก็ได้
ครับ บิ๊กรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาละลายพฤติกรรมตรงนั้นไปมันจะดีกว่านี้เหรอ
ใช่ครับ ลองลองให้แบบ
อ๋อ
แบบ flexible แบบนึกออกไหมครับ
เนี่ยอ่าดูคือจะใช้พื้นที่แบบเยอะมาก
แมงวันไม่เกาะ
อะไรก็ได้แล้วอ่ะเออโอเคน่ารักมากเลยครับ ฟังศิลปินเราแล้วไปฟังกรรมการบ้างดีกว่า
ผมฟังเพลงนี้ผมไม่ไม่ จำกัดความว่าเป็นเป็นเพลงอะไรนะ มันจะเป็นเพลงแรปหรือเปล่าแต่ผมจะจำกัดความของคนเดียวนะผมว่าเป็นเพลงอารมณ์ เพลงนี้อารมณ์ล้วนๆเลย feel ล้วนๆเลยแต่น้องแก้มทำได้ไหมก็ก็ทำได้ได้ได้ดีแต่ก็ดีไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
ผมไม่ใช้คำพูดแบบเขาอะ
เริ่ม เริ่มเข้า feeling แล้วเริ่มมี feeling
เริ่มเข้า feeling แล้วอืม
ฟังแล้วเหมือนจะง่ายนะคุณผู้ชมแต่เพลงนี้โอ้โห feeling มันเยอะจริงๆ
มันเหมือนเป็น
เอาทำไมแป๊บเดียวกลายเป็นคุณตาแล้วเหรอทำไมใส่
ไม่เขาใส่แว่นเนี่ยจะต้องเข้าถึงเขา
อ๋อ
อยากจะใส่ให้เขาคือ เข้าใจเลยเข้าใจความรู้สึกของบิ๊กเลยคือมันเป็นเขาเรียก improvise ทางอารมณ์ในขณะที่น้องแก้มร้องคู่กับเพลงนี้เหมือนกับว่าแก้มเขาจะมีความรู้สึกว่าเน้นให้เพราะใช่ไหมบิ๊กนะเขาเน้นในขณะที่บิ๊กเนี่ยเขาพูดจะเพราะไม่เพราะเขาไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องสวยเป็นคำที่ไม่ต้องสวยไม่ได้ติดใจเรื่องเรื่องเสียงว่าจะปั้นให้ดีไม่ดีไม่ใช่ติดใจติดใจตรงนี้นิดเดียวแค่นั้นเองครับ
ใช่ แล้วเนื้อเพลงบอกสีว่าเนื้อเพลงเนื้อเยอะจริงๆ
ครับ
สั่งมาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยว เนื้อเพลงเนื้อเพลงจริงเอาขอบคุณคณะกรรมการทั้งสองท่านนะฮะรวมทั้งคุณบิ๊กด้วย เอาล่ะแต่ผมเชื่อว่าจากแววตานะก็น่าจะถูกใจศิลปินเราพอสมควรคณะกรรมการของเราเช่นเดียวกันต้องมาลุ้นกันครับว่าในรอบนี้จะทำคะแนนไปได้เท่าไหร่อย่างน้อยต้องยี่สิบสามคะแนนขึ้นไปครับถึงจะผ่านและมีเงินรางวัลสะสม ห้าพัน บาทแต่ถ้ารอบนี้พิเศษจริงๆอีกได้โบนัสอีกสักรอบหนึ่งสามสิบคะแนนเต็มรับไปเลยครับ ห้าหมื่น บาทในรอบนี้ขออุปกรณ์ให้กับศิลปินเราด้วยครับ เอาละครับมาลุ้นคะแนนพร้อมๆกันครับผมจะเริ่มต้นที่คุณบิ๊กก่อนนะครับ คุณบิ๊กจะให้ กี่คะแนนครับ และคุณบิ๊ก ให้
ทุกอย่าง
ช่วย ช่วยให้กูทำงานง่ายหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นสไตล์เขาทุกอย่างต้องเป็นแนวนอนหมดทุกอย่างต้องล้มหมดสมองสมองเขาล้มหมดแล้ว
ออกเป็นสไตล์อย่างนี้ สรุปให้แปดคะแนน มาข้ามไปที่ฝั่งพี่เท่งบ้างนะฮะเอาละมาลุ้นพร้อมกันครับว่าพี่เท่งจะให้ กี่คะแนนครับ และพี่เท่ง ให้ เก้าคะแนนครับ เอาละฮะตอนนี้รวมกันแล้วเป็นสิบเจ็ดคะแนนขาดอีกเพียงแค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับก็จะครบยี่สิบสามคะแนนมาลุ้นพร้อมกันครับว่าพี่หนูจะให้ กี่คะแนนครับ และพี่หนู ให้ เก้าคะแนนครับ รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบหกคะแนนนะครับมีเงินรางวัลสะสมเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทรวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โอ้ ถามทั้งสองท่านให้เก้า ทำไมครับ
ก็มันผิดพลาดแค่นิดเดียวช่วงแรกๆช่วงหลังแก้มเหมือนปรับตัวได้ว่าเอ้ย เหมือนเหมือนรู้สึกได้ว่าเอ้ยเราร้อง คำมัมไปหรือว่าเร็วกว่านิดนึงแค่นั้นเองครับก็เลยได้เก้าคะแนน
ครับ
สไตล์แนวเพลงนี้คือแน่นอนคือเนื้อมันต้องอยู่ในหัวแล้วอะนอกนั้นมันคือ feel อารมณ์ ไหลไปกับเขาอะไรเงี้ยแต่น้องแก้มก็ทำได้ดีครับถึงได้เก้าครับ
ขอบคุณพี่เท่งกับพี่หนูครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละบิ๊กให้แปด
ครับ
เพราะ
เพราะว่าผมชอบเลขแปด
อันนี้ feeling เขาคุณผู้ชม feeling เขาเป็นอย่างนี้เขาจะไปที่ไหนเขาจะเป็นอย่างนี้อ่ะใครมาทำพิธีกรแทนกูหน่อยอ่ะ บิ๊กจะไม่ห้ามพี่เลยอ่ะบิ๊ก
เอ้าก็เห็นพี่จะไปผม
อันนี้อันนี้ชอบเลขแปด
ใช่ครับ
เอาไม่เกี่ยวกับคะแนนที่จะให้เขาเลยเหรอ
คะแนนในใจผมอ่ะก็คือ infinity ครับ
โอ้โห
สำหรับผมอ่ะอยากจะให้
อ๋
ไม่มีที่สิ้นสุด
น้องแบบ
อ
ไม่มีที่สิ้นสุดครับ
คือมันไม่ใช่แค่จบแค่แปดคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับถ้ามีมากมากกว่าสิบได้ผมใส่แล้วจริงๆ
แล้วทำไมตอนนี้มันให้แค่สิบทำไมมึงไม่ให้สิบไปเลยล่ะ
ชอบเลขแปด
ยังให้แปดทำไมอ่ะ
เพราะผมชอบเลขแปดที่สุดในบรรดาสิบเลขครับ
ชอบเลขแปดที่สุดแต่วันนี้บิ๊กมาเนี่ยให้คะแนนเขาไม่ได้คะแนนตัวเอง
อ๋อ
เข้าใจครับพยายามเข้าใจอยู่ถ้าไม่เข้าใจกูเลิกทำพิธีกรไปแล้วล่ะ เอาละ บิ๊กมีอะไรจะให้กำลังใจน้องแก้มเขาไหม
ที่อยากจะให้น้องเวลาที่มาแข่งหรืออะไรเงี้ยครับอย่าไปคิดว่าเรากำลังร้องให้คนที่เราไม่รู้จักฟังคิดว่าเรากำลัง ร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องเราอะไรเงี้ยเป็นครอบครัวมันจะทำให้น้องรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับ
เออน่ารักนะก็เป็นวิธีคิดอีก อีกอย่างเลยน่ารักมากเลยทีเดียวอ่าบิ๊กขอเพลงใหม่ดีกว่า
ครับก็ล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปนะครับชื่อว่าเพลง Casanova Boy ครับ
มันคือคุณคุณเลยป่ะคาสโนวาบอย
เออไม่ผมพูดแทนพี่อะ
เอก
ไม่ผมพูดแทนใครหลายๆคนครับที่แบบว่าเออถูกมองว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ย
เออ ใช่พี่โอเค อะไรพี่เคยโอเคคาสโนวาบอย
ครับ
อ่ะลองดู
ก็เพราะมันเซ็งที่ผมโดนมองตลอดว่าไอ้ตัวผมเป็นคนเจ้าชู้แต่ที่คุณไม่รู้ก็คือว่าผมนั้นโคตรเจ้าชู้แถมผมกินหมู
และนี่คือคุณบิ๊กดีจลาดครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการเราขอบคุณมากครับบิ๊ก ครับ
ในที่สุดน้องแก้มก็สามารถผ่านศิลปินคนที่ สิบห้า อย่างคุณบิ๊กดีเจอราร์ดไปได้ ถือว่าผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วสำหรับน้องแก้ม แต่ศิลปินคนที่ สิบหก จะเป็นใคร น้องแก้มจะต้องเจอกับแนวเพลงแบบไหน ช่วงหน้ามาลุ้นไปพร้อมกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้น้องแก้มจะต้องเจอกับศิลปินคนที่สิบหกแต่จะเป็นใครเชิญ